แฟสายตาที่อร่อยที่สุดในโลกใบนี้นะครับ Lutein Coffee นะครับ ซึ่งเป็นกาแฟบำรุงสายตา ประกอบด้วยสารอาหารทั้งหมด 35 ชนิด และมี 15 ชนิดที่ดูแลดวงตา ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นราชาของสารสกัดในการดูแลดวงตา เพราะมีลูทีนและวิตามิน A ดังนั้นใครก็ตามแต่ที่เกิดปัญหาตาฝ้าตาฟางต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกนะฮะถึงขนาดจะต้องไปผ่าตัดลอกต้อ เพราะเราครับ พี่หญิงเนี่ยนะครับ พี่หญิงจังหวัดตรังเนี่ยนะครับ เป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ไม่เคยทานกาแฟมาทั้งชีวิต แต่เวลามากินกาแฟของ LionMall เราปรากฏว่าทั้งชีวิตขาดกาแฟไม่ได้อีกต่อไปนะครับ คุณแม่ตุ๋ยซึ่งเป็นคุณแม่ของพี่หญิงนะครับ ก่อนหน้านี้ต้องใส่แว่นตาดูหนังสือตลอดเวลา แต่หลังจากรับประทานกาแฟสายตาของ LionMall เพียงแค่ซองเดียวเน้นเพียงแค่ซองเดียวเท่านั้น ปัจจุบันนี้ไม่ต้องใส่แว่นสายตาอีกต่อไป นี่คือเรื่องจริง มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสุดยอดไหมครับ ดังนั้นใครก็ตามแต่ที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องต้อ ต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกก่อนจะสิ้นหวังครับ ลองเอากาแฟสายตาของ LionMall ไปรับประทานครับ ผมกล้ารับประกันฟันธง100%ว่ากาแฟสายตาเราจะทำให้สุขภาพดวงตาของแต่ละคนดีขึ้น โดยเฉพาะใครก็ตามแต่ที่กำลังใช้สายตาจดจดจ้องจ้องกับมือถือของแต่ละคน แสงสีฟ้าจากมือถือเป็นตัวทำลายสายตาเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นพวกเราครับ กาแฟสายตาเพียงแค่กล่องละ 199 บาทเท่านั้นครับบำรุงสายตาเราตลอดชีวิตครับ